ขนมปัง ขอลองก่อนนะ
เออ
ขอลองก่อนเหนียวเยอะเหนียวเยอะ
เยอะ
ถั่วเหลืองอะใส่หลาย ออกลูกได้ไงวะนี่
ของแท้
ตายลมหมดเลย
ของแท้ของแท้ แท้แท้วะ
เออสั่นสั่นสั่นไอติมสั่นครับสั่นครับ เฮ็ดหยังบ่ถือ
ไวๆกว่านั้นหน่อย อากาศมันร้อน บ่จ่ายอ่ะ
บ่จบ
อะไรครับ
บ่จบ
บ่จบแล้ว
ไปก็ได้
มาแล้วมาแล้วจะไหนก็เมื่อนั้นบ่จ่ายบ่จบมันวะ บ่จบคักๆเออ
นี่แม่นี่แม่
ได้บ่วะ ได้โดด
นี่หยังก็เอามาให้เพิ่นให้มันแล้วมันทั่ว เออออกลูกนักเลงนี่มันออกลูกนักเลงเออเออ
ปัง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  ขนมปัง ขอลองก่อนนะ
เออ
ขอลองก่อนเหนียวเยอะเหนียวเยอะ
เยอะ
ถั่วเหลืองอะใส่หลาย ออกลูกได้ไงวะนี่
ของแท้
ตายลมหมดเลย
แท้ของแท้ แท้แท้วะ
เออสั่นสั่นสั่นไอติมสั่นครับสั่นครับ เฮ็ดหยังบ่ถือ
ไวๆกว่านั้นหน่อย อากาศมันร้อน บ่หวาน บ่เข้ม บ่จืด บ่จ่ายอ่ะ
บ่จบ
อะไรครับ
บ่จบ
บ่จบแล้วมัน
ไปก็ได้
<laughs>